โอ้ย สะออนเด้เห็ดนี่ โอ้ ปาด พี่น้อง นี่นะ ดอกมีขาก็ได้ นะ เห็ดพี่น้อง งามบ่ งามงาม กะสวัสดีเอฟซีสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้มาพ้อกับอีสานบ้านดุงกับยาย พ้อกันในบรรยากาศมัวๆ เที่ยงๆ พี่น้อง เหมือนเก่าเหมือนเดิม หม่องเก่าหม่องเดิม เก็บเห็ดยูคา เอาได้บ่น้อ ดอกมันคือเป็นสีเน่าๆ ได้ครึ่งเดียว โอ้ย เห็ดอยู่ไสบาด โอ้ย ดอกเห็ด ขาสั้นพี่น้อง ถ่ายก็ยากยาก พุ้นน่ะ ปาด เกิดอยู่ขี้หินหนทาง โอ้ย อยู่ทั้งคู่นี่ ดอกนะ ตกอ่องมัน ถ้าอยู่ตีนน้ำจังซี่ ถ้าบ่ฟ้าวเอากะ ขาเน่า ขาเน่า ขาเพิ่นสิเน่าพี่น้อง ตัวนี้ก็สิเริ่มเน่าแล้ว ปาดออกหลายๆ สามสี่ดอก โอ้ ดอกนึง หาก็ดอกนึง ต้องบ่เป็นเอาดอก ขาก็สั้นสั้น โอ้ย ใส่เหงาเห็ดก็ได้ ขาเห็ดนี่ นี่ซื่อๆ กับขาวอยู่พี่น้อง เอาได้อยู่ มื้อวานนี่ก็คือสิบ่เห็นแหละ หลาย มื้อวานนี่เห็ดหลายก็เลยเบิ่งบ่ทั่ว เอาได้บ่นะ โอ้ ขาวอยู่ ขาวพี่น้อง โอ้ย ขาเห็ด ขาเห็ดอยู่นำหญ้าจังสิขาเพิ่นสิยาว เน่าเบิดเลย ดอกนี้ขาก็ได้ สวยสวย ขาดำคักโคตร ตัดออกหลายๆ ก่อน ฝนตกหลายๆ ก็ออกนำคู ตกแดงๆ ทับคู เพราะว่าคูเพิ่นบ่ซื่นแฮง ถ้าซื่นแฮงๆ ก็บ่ออก โอ้ ต้นป่าอยู่นี่เบิ่งบ่คักบ่เห็น เพิ่นสิเป็นสีคือใบ มันนี่เป็นต้นกระถินเทพาพี่น้อง ต้นกระถินเทพามีต้นหนึ่งอยู่นี่ กลับมาหาทางพี้แล้วเด้อบาดนี่ หลังจากที่หาทางคูนั่นได้ นี่ล่ะ บ่พอเกินตา สิมาหานำคูนี่ตื่มกัน ตื่มคูนั่นคูนี่พอได้เต็มตาพี่น้อง พอได้ตื่มกัน ถ้าว่ามาหากะ เพิ่นบานแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็สิเน่า มาลุ้นนำกันเด้อ โอ้ย เห็ด ดอกเห็ดจั่งใด กระโพดกระโพอีหลี ป๊าด เห็ดเนาะ จั่งใดเมื่อวานนี่ก็คือจั่งบ่เห็นครับ บานปานนี้วะ ตานี่มีแต่เห็ดบานๆ เก็บมาแต่นำเลาะคลองพี่น้อง เลาะคู บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ได้เกือบเต็มตาแล้ว อันนี้ทรงสิเน่า มีแต่ดอกบานๆ มันสิมาถ่ายนำสันคูให้เบิ่ง บัดนี้ก็สิถ่ายไปนำคูนี่ก็พอได้เต็มตาก็สิเข้าบ้านบัดนี้พี่น้อง โอ้ย สะออนเด้เห็ดเลย เห็ดขม เห็ดยูคา ป๊าด พี่น้อง นี่นะ อย่างคักเลย โอ้ย อย่างงามเลย หากลับไปกลับมาซะก่อน ลางเทื่อยายก็บ่เห็น หากลับมาเทื่อนึงแล้วก็หาไปอีก ป่าไม้ยาลาบยักษ์พี่น้อง โอ้ย หกหลาย แต่ยายใส่คนมาตัดอยู่ ตัดอย่างเปลี่ยนเลยล่ะ จนสิย่างบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ ถืกฝนเพิ่นก็งามขึ้น แต่ฝนตกมานี่บ่ทันได้ตัดจักเทื่ออยู่ ขาว อ๋อ เฮ็ดจั่งใด๋สมาบ่เห็นมันนี่ ดอกนี้ได้บ่ ได้ บ่ได้ เก็บเห็ดอยู่ผู้เดียวนี่ก็เอาบ่เบิดเด้อพี่น้อง ได้เฒ่านำ ตาก็บ่เห็นปานใด โอ้ จั่งใดเนาะ เอาได้บ่เนาะ คือจั่งเป็นจั่งทรงแก่แล้วเนาะ โอ้ย แก่เป็นบางดอก อุ้ย ดอกนี่ละแก่กว่าหมู่ มันคาดว่าคือสิได้อยู่ โอ้ย ได้บ่เนาะ ดอกใหญ่ๆ นี่บ่ได้ดอก เอาสามดอกพี่น้อง เห็ดเสื้อ โอ้ย ดอกเห็ดดอกนี้ ดอกนี้ พุ้นน่ะ โอ้ย งามอีหลีเด้ โอ้ย แล้วสิมันเกิดรุ่นเด้นี่ นี่เป็นดอกงามๆ เลย ซุมเฒ่าก็เฒ่าไป เห็ดดอกใหญ่คักมื้อนี้ แต่ดอกบานๆ โอ้โห งามงามงาม เวลาเอาไปลวกนี่ ดอกขาวทั้งในพี่น้อง ขาวงามอีหลีทั้งใน สวยๆ ถ้าบ่บานก็บ่เห็น ป่าหก โอ้ย พี่น้อง ยังหนุ่มๆ อยู่พุ่นน่ะ มื้อนี้อีสานบ้านดุงกับยาย พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดยูคาพุ้นนะ กะต่านี่ก็บ่เต็มปานใด มีแต่ดอกบานๆ เด้อมื้อนี้ คาดว่าก็คือสิน้อยลง น้อยลงแล้วล่ะ มีแต่ดอกบานๆ ดอกน้อยก็บ่ค่อยหลาย ฝากคือเก่าเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของยาย มาติดตามเบิ่งยายว่าสิมื้อแต่ละมื้อยายสิพามาเฮ็ดอีหยังแหน่พี่น้อง เพิ่นเอามาเก็บเห็ดยูคาได้หลายได้น้อยส่ำใด มาติดตามเบิ่งเด้อพี่น้อง พ้อกันในสองช่องทางเด้อ ในเพจเฟซบุ๊กก็มี ชื่อเดียวกันกับอันอีสานบ้านดุงกับยายนะ ชื่อเดียวกันพี่น้องกับในยูทูบ ยายกะขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่มื้อใหม่คลิปใหม่เด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า นะ เห็ดพี่น้อง งามบ่ งามงาม